เป็นขนมจีนพี่น้องมาเด้อจ้ะ วิธีทำขนมจีนของแม่นีเนาะ เสียงสักหน่อย น้ำเดือดๆแล้วไม่นี่ก็ จริงปิดฝาก็ได้พี่น้องแต่ว่ามันหม้อแม่นี่มันน้อย นี่นะ แล้วก็เอาน้ำใส่ วิธีทำขนมจีนง่ายๆใน ในสูตรของแม่นี่ด้วยจ้ะเด้อตำตำเครื่องตำ ตำเครื่องตำเอ่อ ตำปลาทูตำหยังใส่แล้วพี่น้องพอน้ำเดือดปุ๊บแม่นี่ก็เอาน้ำมาใส่ อันนี้เพื่อให้มันละลายเนาะจ้ะเนาะวิธีทำ อันนี้ต้มกระชายต้มต้มพริกก่อนด้วยจ้ะเด้ออาจจะบ่ได้เบิ่ง ต้มหัวหอมหอมแดงอ่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ก็จะมาตำปลาทูใส่พี่น้อง สไตล์แม่นี่เด้อจ้ะเด้อสไตล์ของแม่นีนะ แซ่บบ่แซ่บ อืม แต่เก่าหันใส่ใจมันก็แซ่บอยู่นะเนาะพี่น้องเนาะ เอาคนเพื่อให้มันแตกพี่น้อง โอ้ยจะเป็นนาย คนเพื่อให้มันแตกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้มันแตกเพื่อให้มันเป็นก้อนแล้วแม่นี่ก็ ตักใส่แล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วเอาใส่ ถ้ามันสะดวกสบายเราจับเทเลยก็ได้พี่น้องแต่ของแม่นี่มันอาจจะคับแคบในจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ ผู้ใดเฮ็ดสไตล์แม่นี่แน่จ้ะ เฮ็ดสไตล์แม่นี่บ่แม่นี่ <coughs> นี่คือสไตล์แม่นี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย สไตล์ผู้เดียวบัดนี้ เอาน้ำใส่เนาะพี่น้อง ล้างครกคือว่าล่ะ ปลาทูนี่สองตัวนี่ก็ขมจนว่าพี่น้อง อย่างนี้ อาจารย์เนาะ อาจจะดูรกรุงรังนิดนึง คือควานบ่ได้สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะมันแคบ นี่เห็นบ่ น้ำนี่ ใส่จังหน่อย เนาะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ปรุง มันเดือดจังหน่อยพี่น้อง ปิดให้มันเดือดนิดนึง มันเดือดจักหน่อยพี่น้องอันนี้ก็หั่นหอม หั่นหอมไว้ <coughs> สูตรนี้บ่มีหยังมากมายพี่น้อง แบบนี้เห็นยังไงกินยังไง จริงๆอ่ะกะว่าสิกินแต่ตอนนั้น อันไปเสริมสวยมากพี่น้อง มาหอนี้มีลูกค้าสมัยนี้ไปข้างนอกซ้ำ ก็เลยได้เอาไว้ซื่อๆ อันนี้เตาแก๊ส ไฟฟ้าพี่น้องอันนี้ซื้อมา ซื้อมาไปแต่ทำคลิปโดยเฉพาะ ไปลงทุนไปซื้อกระทะ ซื้อกระทะมาไว้ทอดไข่เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหม้อสุกี้มันจะใช้ทอดไม่ได้นอกจากต้ม ก็บ่ได้ใหญ่มากมายแต่มันก็เหมาะสำหรับคนผู้เดียวแม่พี่น้อง มันเหมาะอีหลีเด้ มันเดือดจักหน่อยแม่นี่ก็ ปรุงรสชาติเนาะพี่น้องเนาะปรุงถ้าเราสิเอารสใดเราก็ใส่ แล้วก็ชิมเอารสชาติแม่นี่เทง่ายๆเด้พี่น้อง อะไรแม่นี่ก็ต้ม ต้มเครื่องก่อนต้มกระชายต้มพริกต้มหอมหอมแดงพี่น้อง ต้มแล้วแม่นี่ก็มาตำตำแล้วแม่นี่ก็แกะปลาทูแล้วก็ตำใส่กัน แล้วก็ต้มน้ำอีกอีกรอบนึงแล้วก็เอา ทุบตะไคร้ใส่ครับใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่เกลือลงนิดๆนะไม่ใส่เกลือนิดนึง นี่ตำแล้วก็เอาเครื่องลงพี่น้องคือกินได้เลยเด้แม่นี่ สไตล์แม่นี่เป็นแบบนั้นเด้พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะ จักถึงจักงานเนาะพี่น้อง <coughs> พอมันเดือดแล้วมันบ่พี่น้อง เดือดแล้วก็ปรุงเครื่องพี่น้อง แม่นี่ก็จะปรุงเครื่อง ใส่ ใส่น้ำปลาร้า หรือว่ามัน มัน balance บ่ ปรุงเครื่องแล้วแต่แล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้อง สำหรับแม่นี่อะ ผงนัวก็แล้วแต่เรา นั่นจังซั่นแหละมาพี่น้องอะ โอ้ย จะได้กินดีบ่เนี่ยพี่น้อง ผงนัวก็ ใส่หลายแซ่บหลายคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องมักเด้อจ้าเด้อ ผงนัว เสร็จแล้วก็ เดือดแล้วซิมได้พี่น้อง เพราะมันเดือดอ่ะมันก็สุกแล้วพี่น้องเพราะว่ามันแค่เนื้อปลาเนี่ยถ้าอื่นเขาตำเขาต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดู ค่ะมันเป็นฟองในจังน้อยพี่น้องก็ตักออกไว้จ้ะเด้อ เนี่ยตักออก อันนี้ก็ซ้อนออกนะจ๊ะเนาะ ที่เราตักออก อันนี้คือสูตรของแม่นีนะจ๊ะ อร่อยอยู่นะแม่นีว่า ถึงอาจจะไม่แบบ ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็ แล้วว่าอร่อยอยู่นะ พี่น้อง แล้วก็ <coughs> ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติสักนิดนึง ถ้ามันโอเคก็ แสดงว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวชิมก่อนด้วยจ้ะ นั่นแม่เป็นน้ำสั่นเลยพี่น้อง แบบนี้ก็น่ายนายเลย โทรศัพท์เครื่องนี้ ปรุงเครื่องเลยตามใจชอบแล้วค่ะ ชิมแล้วก็โอเคแล้วค่ะ เนี่ยช้อนออกเลยพี่น้องได้เนี่ยแต่มันเป็นฟองเนี่ยเราช้อนออกนะจ๊ะ ช้อนออก ช้อนออก ชิมแล้วได้รสชาติก็โอเค เมื่อกี้มันจางไปนิดนึงแม่นี่ก็เติมไปแล้วเติมเกลือไปนิดนึงพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วก็ทิ้งผักใส่พี่น้อง ใส่ เสร็จพี่น้อง ปิดฝาจักหน่อยกันเลยจ้ะ สนใจมาซิมเลยนะพี่น้อง เสร็จแล้วนะจ๊ะ พี่น้องพี่น้องมาซิมได้เด้อ ใครสนใจนะแม่นี่ก็ อืม ชิมก่อนนะทุกคน โอ้ย <coughs> คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวสิกินให้เบิ้งพี่น้องเลยนี่พอดีกะสุกแล้วนะพี่น้องนะนี่ ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อมาชิมได้เด้อบ๊ายบายเด้อมาชิมน้ำกันจ้าทุกคน